สวัสดีพี่น้องท้องถิ่น สวัสดีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะเอ่อสวัสดีช่วงเย็นนะคะช่วงประมาณหนึ่งทุ่มของวันนี้เนาะ จะสืบเนื่องมาจากการปล่อยคลิปเกี่ยวกับการตรวจ ด้านรายได้นะคะด้านรายรับของเมื่อเช้าเนาะตรวจไปแล้วด้านรายรับของสพดนะฮะต่อไปเราก็จะมาตรวจด้านรายจ่ายนะฮะ ด้านรายจ่ายเราก็ดึงข้อมูลมาจากเหมือนเดิมนะฮะเมื่อเช้าเราตรวจฝั่งนี้ไปแล้วนี่ฝั่งด้านรายรับตรวจไปเรียบร้อยใช่ไหมฮะด้านรายรับเรามีผลต่างคือไม่ได้รับดอกเบี้ยตัวนี้เราไม่ได้รับดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนะฮะต่อมา เราจะตรวจด้านรายจ่ายก็คือด้านเครดิตนะฮะด้านเครดิตเราก็จะ เพิ่มคอลัมน์ออกเป็นสามคอลัมน์นะฮะมีอะไรบ้างมีวันที่จ่ายเช็ค วันที่จ่ายเช็คมือ ยอดที่จ่ายเช็คมือแล้วก็วันที่ขึ้นธนาคารใช่ไหมเอ่ยอ่า จากนั้นเราทำยังไงคะเอาขั้วเช็คในมือมาเลยขั้วเช็คในมือมากรอกคอลัมน์ K คอลัมน์ L แล้วก็คอลัมน์ M นะฮะส่วนตัว M นี้หมายถึงวันที่ขึ้นเงินต้องไปดูที่ Book Bank หรือ Statement นะฮะขึ้นเงินวันที่เท่าไหร่เหมือนเคสนี้จ่ายวันที่หนึ่งเดือนสิบ หกเจ็ดยอด สี่ห้าหนึ่งจุดสี่สี่ ขึ้นเงินวันที่หนึ่งเดือนสิบ หกแปดเออหกเจ็ดนะฮะอันนี้สองห้าหกเจ็ด สองห้าหกเจ็ดนะฮะ ทำไปเรื่อยๆทุกตัวทุกตัว ทำไมถึงหาวันที่ขึ้นเงินตัวนี้ เพราะอะไรเราจะรู้ว่ามีเช็คบางฉบับที่ไม่ขึ้นเงินในสามสิบกันยานั่นหมายถึงต้องเป็นเช็คค้างจ่ายต้องเป็นรายการหักจากกระทบยอดนะฮะ พอเราใส่รายละเอียดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บสิ่งที่ต้องทำคือมาเก็บขั้วเช็ค อันนี้คือการเก็บขั้วเช็คการเก็บ การเก็บ ขั้วเช็ค มืออ่า เราต้องเก็บขั้วเช็คมือไว้นะคะเพื่ออะไรเพื่อตรวจสอบว่าเช็คที่เราเบิกจ่ายไปทั้งหมดมีเท่าไหร่อ่าเคสนี้เขามีทั้งหมด อ่า เคสนี้นะคะ เคสนี้ของเรามีการเบิกจ่ายออกไปทั้งหมด นะนะ เบิกจ่ายออกไปทั้งหมดยี่สิบเก้า number นะ อันนี้คือเขาเบิกจ่ายไปทั้งหมดยี่สิบเก้า number นะฮะเป็นเงิน สองเก้าห้าเจ็ดหนึ่งเก้าจุดแปดสี่ ใช่ไหมฮะเขาจ่ายออกไป สองแสนเก้าหมื่น อ่ะ จ่ายออกไป สองแสนเก้าหมื่น แต่แท้ที่จริงแล้วอยู่ในแยกประเภทอ่ะดูในแยกประเภทตัวนี้ แยกประเภทตัวนี้มีแค่ สองแสนเจ็ดหมื่น เห็นไหมฮะ สองเจ็ดหกแปดศูนย์ แปดศูนย์แปดจุดเจ็ดสอง ถ้าเอามาเทียบกันแล้วเรามีผลต่างไหมคะมีผลต่าง มีผลต่างด้วยยอดไหนคะ ด้วยยอดนี้ นี่คือผลต่างของเขา ผลต่างตัวนี้คืออันนี้คือผลต่าง ผลต่างนะ ผลต่าง ผลต่างระหว่างหนึ่งวงเล็บหนึ่ง กับสองตัวนี้นี่หนึ่งกับสองตัวนี้นะหนูจะใส่เป็นสองนะสอง หนึ่งกับสองใช่ไหมคะอันนี้สอง ก็จะเป็นอันนี้คือผลต่างหนึ่งลบด้วยสอง วงเล็บหนึ่ง ลบ วงเล็บสอง อ่ะเท่ากับยอดนี้นะฮะแล้วทีนี้เรามาตรวจดูซิว่า มีเช็คฉบับไหนที่เราไม่ลงบัญชีนะคะแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆ ตรวจมาเรื่อยๆอ่ะมีเช็คหนึ่งฉบับตัวนี้ ลำดับที่ยี่สิบสี่นะฮะ ไม่ลงบัญชีนะฮะ พอไปตรวจสอบแล้วเป็นการอะไรคะ เป็นการคือคืน คืนเงินหลักประกัน สัญญา ไม่ลงบัญชีใช่ไหมฮะอ่าไม่ลงบัญชีหนึ่งรายการตัวนี้ไม่ลงบัญชี ไม่ลงบัญชีอ่า แล้วก็มี รายการตัวนี้อ่า อันนี้คือภาษีนะฮะเป็นภาษีของเดือนกันยานี่ นำส่งของเดือนกันยาแต่อะไรคะ แต่ไป อะไรเอ่ย แต่ไปดำเนินการจ่ายในเดือนตุลาอ่าตัวนี้คือต้องรับเงินคืนนะฮะ ตัวนี้จะต้องรับเงินคืนยอดนี้ หนึ่งหกสี่จุดหนึ่งหก อ่า ยอดนี้คือ ต้องรับเงินคืน เนื่องจากอะไรคะเนื่องจากทำฎีกา ทำฎีกาในระบบในระบบและเบิกจ่าย ในระบบแล้วเป็นภาษี ภาษีของเดือนกย และออกเช็ค มืออ่า วันที่หนึ่งตค ตค หกแปด นะฮะฉะนั้นแล้วรายการนี้คุณจะต้องรับเงินกลับคืนมานะคะรายการนี้ต้องรับคืนมากลับคืนมาเนี่ยจะมีรายการที่หนึ่งรายการที่สองที่มีปัญหาใช่ไหมคะอ่าสอง หนึ่งกับสองมีปัญหาอ่า แล้วทีนี้ลองเอายอดนี้นี่ยอดนี้หมายถึงยอดไหนคะ อ่าสอง สองยอดนี้ลบกันนะฮะหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งสามศูนย์ลบหนึ่งหกสี่จุดหนึ่งหกนะฮะเท่ากับยอดนี้ แล้วก็ไปลบอันนี้คือรายการปรับปรุง รายการ รายการปรับปรุง ผลลบกันอีกรอบหนึ่งก็คือ ยอด หนึ่งแปดเก้าหกห้าจุดแปดสี่ ลบด้วย ห้าสี่จุดเจ็ดหก ไอ้ห้า หนึ่งแปดเก้าหกห้าจุดแปดสี่ ลบด้วย ห้าสี่จุดเจ็ดสอง ก็ต้องได้เท่ากับยอดนี้ใช่ไหมคะเท่ากันกับผลต่างหนึ่งลบสองใช่ไหมคะอันจะต้องเท่ากับ ผลต่าง หนึ่ง อ่ะหนึ่ง ลบ สอง จากนั้นไปทำอะไรคะทำกระทบยอดเมื่อเราดำเนินการเสร็จเรียบร้อยเราต้องทำกระทบยอดเงินฝากธนาคาร นะฮะหน้าตาของ เงินฝากธนาคารจะเป็นแบบนี้นี่คือกลุ่มของเงินฝากธนาคารเอกระทบยอดเงินฝากธนาคาร นะฮะอันนี้คือ กระทบยอดเงินฝากธนาคาร อ่ากระทบยอดเงินฝากธนาคารอ่า เงินฝากธนาคารนะสามสิบกันยาหกแปดยอดนี้เอามาจากไหน เอามาจาก เอามา จาก สมุด ธนาคารอ่า เอามาจากสมุดธนาคารนะคะตัวนี้อ่า หากเช็คค้างจ่ายมีไหมไม่มีเพราะตรวจสอบแล้วไม่มีเช็คค้างจ่าย รายการปรับปรุงมีรายการปรับปรุงหนึ่ง ฎีกาที่เบิกจ่ายไม่ครบหนึ่งบันทึกจ่ายไม่ครบหมายความว่าไม่ได้บันทึกในระบบใช่ไหมคะอ่า ไม่ได้บันทึกไม่ได้บันทึกใน ในในระบบ ทำไมถึงต้องบวกกลับเข้าไปเพราะว่าในระบบ ลาแอด ในธนาคารเรามีการหักเงินออกไปแล้วแต่บัญชี ลาแอด ไม่มีการหักออกฉะนั้นแล้วก็ต้องบวกกลับเข้าไปให้แก่ธนาคารนะต่อมา หากรายการไหนคะเบิกจ่ายฎีกาภาษีเกินหนึ่งฎีกาจำได้ไหมตัวนี้ ที่เกินมาตัวนี้ตัวนี้นะคะที่เกินมาที่บอกว่าจริงๆแล้วคุณไปตีเช็ควันที่หนึ่งตุลาฉะนั้นแล้วต้องหักออกนะคะในระบบ ลาแอด นะคะต่อมาไม่รับดอกเบี้ยก็ต้องหักออกเพราะธนาคารรับเข้าไปแล้วตัวนี้ไม่ได้รับดอกเบี้ยนะฮะ พอพอมาพิสูจน์เรียบร้อยแล้ว ธนาคารบวกด้วยยอด สองสี่สี่ห้าเจ็ดแปดจุดห้าสี่บวกหนึ่งเก้าหนึ่งสามศูนย์แล้วก็ลบด้วยนะคะ หนึ่งหกสี่จุดหนึ่งหก ลบด้วย หกสองหกจุดแปดสาม ตรงนี้ต้องเท่ากับตัวไหนคะ เท่ากับบัญชีแยกประเภท เท่ากับไหม วงเล็บต้องเท่ากับต้อง ต้องเท่ากับ บัญ บัญชี ยอดต้องบอกว่ายอดของ ยอด คงเหลือ ในบัญชีในบัญชี แยก แยกประเภท เท่ากันไหมเอ่ยยอดนี้เท่าไหมคะขึ้นไปดูซิ ขึ้นไปดูซิสองหกสอง เก้าหนึ่งเจ็ดจุดห้าห้าขึ้นไป ขึ้นไป ตัวนี้ใช่ไหมคะตัวนี้ไง สองหกสองเก้าหนึ่งเจ็ดจุดห้าห้า นะฮะ อันนี้คือการทำกระทบยอดแบบง่ายๆนะฮะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหลายท่านก็อาจจะทำไม่ได้นะคะ หรือจะติดต่อ inbox มาหาเจก็ได้นะคะ ว่าทำให้หน่อยดูให้หน่อยอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้เจไม่ได้ไปไหน นะคะ อาจจะรับจ็อบพิเศษพี่ๆน้องๆให้ตรวจงาน ห้าบาทสิบบาทก็ว่ากันไปแล้วแต่จิตศรัทธานะ จะให้ค่ากาแฟ เออสตาร์บัคหรืออเมซอนก็ว่าไปคนละแก้วสองแก้วก็ว่าไปนะฮะ ได้หมดนะฮะ ไม่ไม่ได้อันนั้น ไม่ได้ซีเรียสว่าจะให้หรือไม่ให้ หรือไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะ โอเคเนาะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการทำกระทบยอดไม่ตรงหรือเกิดปัญหา สามารถ inbox มาจองคิวได้นะนะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็ว่างตลอด โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ